สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะรอมาอัปเดตน้องพลอยน้องเพชรนะครับสำหรับมื้อนี้โอ้ยคุณย่าแตน ก็เดินทางมาหาหลานสาวหลานสาวพี่น้องก็สิมาหาหลานสาวแล้วก็ยามคืนก็คือสิไปหลังฮ้านหลังเวทีหมอลำใจเกินร้อยนะครับเพราะว่ามื้อนี้หมอลำใจเกินร้อยนี่ทำการแสดงอยู่งานงิ้วอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับคุณย่าก็เลยสิมาเล่นนำหลานสาวสันตัวก็คิดฮอดหลานสาวนะครับหลังจากนั้นในช่วงบ่ายๆบอสบอยซอแอนก็เดินทางมาฮอดมาถึงนะครับก็แวะมาหาน้องพลอยน้องเพชร ลูกสาวนะครับก็คิดฮอดกันนั่นแหละพี่น้องน้องพลอยน้องเพชรก็บ่ออกจากบอสบอยซอแอนนะครับ โดนๆนะครับพ้อกัน <laughs> โมเมนต์ความสุขความน่ารักเอาไปเบิ้งนะครับหลังจากที่เจอกันบอสบอยซอแอนแล้วก็น้องพลอยน้องเพชรนะครับ
สาวบ้านห้วยเตย พ่อ
สวัสดีจ้าหรือยั
สวัสดีจ้าหรือยังจ้าโอ้ยเลิกสิลม
ง โอ้ย สวัสดีจ้าหรือยัง สวัสดีค่ะทำไมไม่ใส่รองเท้าล่ะคะ
อ่า
รองเท้าอยู่ไหนรองเท้าหนูอยู่ไหนคะ
เอาอยู่ไหน
อยู่นี่เหรออ๋ออยู่นี่ก็มีปลาปลางั้นเข้าบ้านเลยเข้าบ้านก่อนมา
โอ้ สาวบ้านห้วยเตยคือม่อมแม่มแต่ มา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  มามามา
หาพ่อหน่อย
กอดหน่อย
โอ้รองเท้า
กอดก่อน
กอดพ่อไป อุ้ยคุณน่ะ
มามาน้องเฮ็ด
เห็นน้ำไม้
พี่ชื่ออะไรคะ พี่ชื่ออะไร น้องออกัส ออกัสสวย
ตาก็สวยแต่ว่า
ออกัสคือตาสวยแท้
โอกาส
จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน
จุ๊บพ่อก่อน
จุ๊บก่อน
โอ้โห
จุ๊บก่อน
จุ๊บก่อน
จุ๊บก่อนอ่ะไปหาแม่คนหนึ่ง
คิดถึงไหม คิดถึงไหม
คิดถึงไหม ย่าอยู่ใส่ ย่าอยู่ใส่ ย่าอยู่บุญโอ้ไป มามามา มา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  เขาทั้งที่วะ เขาทั้งที่วะ คนนี้ชื่ออะไรนี่ออกัสโอ้ออกัสพูดเดียวกัน
ปุ้งจีซื้อมาใส่ลูก งั้นอยู่อ่ะ สวิตช์ไฟต้องปิดก่อน
มีอะไรกินเนี่ย ทำกับข้าวไว้รอไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาโอ้ยนะโอ้ยนะโอ้ เออ
ลูกจ๋าไว้นี่
ใส่ละน้องเพชรเด้
มันไปเรียนน้ำเขาอยู่คุณ ลูกสาวไผ่
ไปเรียนน้ำอ้ายตัวบ่เคยเรียนน้ำอ้ายดีจ้า
ออกกัดแล้ว
คิดถึงไหม
จุ๊บหรือยัง
น้องน้องไหนน้องน้องอยู่ไหน
เอามา
ไหน นี่น้องโอ้อันนี้น้อง อันนี้พะนะ ไหนย่าอยู่ไหนย่า ย่าอยู่ไหน ย่า
เป่าหัว เป่าหัวแบบโป้งอับนาย ไอ้ยังเหรอ มาบัว
เชิญมาพี่
ออกนะ
สวัสดีครับก่อนครับก็กลับมาถอดรองเท้าก่อนลูก
ไปใส่
เอ้ยคุณน่ะ
ไปใส่ นอก ไปใส่ก่อน ไปใส่ ไปหมอลำบอก ไปขึ้นเวทีไหม ไปทำอะไรไปฟ้อนบอก ฟ้อนยังไง ฟ้อนยังไง ฟ้อนให้ดูก่อนฟ้อนยังไง เออ ไปลำ
พี่หนาวไปนะ
เอามา
ไปล้ำบ่จ้า
ลำแบบไหน
ล้ำหนอล้ำแบบไหน
สิฟ้อนแบบใด
ฟ้อนแบบไหนฟ้อนอ่ะ ฟ้อนแบบไหน เช้าหนามาก
ดังขึ้นหมีเถอะ ดังขึ้นหมีเถอะ
พี่หนาวอ้วนขึ้นวะนี่
เออเบิ่งเสือพอเปื้อนเหมือนหรอ
โอ้ติดดำเสียพวกเขาเนี่ยตาตาเมาโอ้ โอ้โอ้ไปไปไปนัดกันบ่เนี่ย
จะสิไปใส่
ใครมาใครมา อันนี้ใครเนี่ย
แม่
ใครลูก ใครลูก ยายไม่ใช่ยายแม่ เออแม่แอน โอนิปอโอ้ชี้ใส่พร้อม เอานี่ใครเนี่ย แม่มาหลายเดือนเลยตั้งพยาบาลได้เลย แม่ ลงพยาบาลได้
มาเงี้ยนเดียวได้เลยหาเสียง
ไหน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 รู้จักหรือยัง ไหนไหนอ้างยังง้อมานี่โอ้แม่แม่โอ้แม่หัก
แม่แม่แม่หักแม่หัก
กินไปนี่
กินแม่ว่าอยากกินข้าวแล้วแม่ก็
ไปดูไปดูไปดู
กินข้าว
ไปดูก่อน
หาย่าก่อนมาเร็วๆมาดูย่านี่มามาเป่าให้ย่าหน่อยเจ้ากับจ้า โอ้ยมาไงวันแต่ว่าแนวตีไม่หนูไปใส่ละ ฮะแนวตีเจ้าไปใส่
เอานี่เด็กกับเหลนกับป่าเนี่ยเอาเนี่ย ขอป่า
ลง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  ให้แม่กินข้าวไหมลูก
เอา ความคิดถึงหมอ
และนี่คือบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นมีความสุขเห็นแล้วเชื่อว่าหลายๆคนนี่โอ้ยอมยิ้มอมยิ้มอย่างแน่นอนบ่ได้เจอกันเนาะโอ้ยตั้งหลายมือหลายเว้นสำหรับบอสบอยซอแอนแล้วก็น้องพลอยน้องเพชรนะครับมื้อนี้วันที่26นี่ผู้ใดอยู่แถว กระนวนนะครับขอนแก่นก็ไปเบิ่งไปชมหน้าเวทีได้แต่ว่าน้องพลอยน้องเพชรสิเดินทางไปนำบ่อันนี้บ่รับทราบคือกันเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามื้อนี้มีไล่กลุ่มปิด ผู้ใดสิสนับสนุนทีมงานหมอลำใจเกินร้อยมีซอแอนนำกะเข้าไปซื้อในกลุ่มปิดนะครับรับรองว่าทันอยู่ดอกพี่น้องและนี่คือโมเมนต์ความน่ารักที่หยิบมาฝากแฟนคลับให้ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับได้เจอกันแล้วลูกสาวกับ พ่อบอยแม่แอนนะครับ